สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับการครอบงำของเหมยหงเฉินทำให้เกิดเงาเหนือสำนักมังกรเพชฌฆาตคนที่สองที่เข้าแข่งขันคือหนุ่มร่างสูงผอมบางเมื่อเขายืนอยู่ต่อหน้าเหมยหงเฉินเขามองดูเธอด้วยความระมัดระวังมากขึ้น กรรมการย้ำกติกาอีกครั้งผู้แข่งขันสำนักมังกรเพชฌฆาตได้เริ่มพูดว่า สำนักมังกรเพชฌฆาตเฟิงเชิน เฟิงเชินงั้นเหรอเหมยหงเฉินพูดขึ้นริมฝีปากของเฟิงเชินขยับเล็กน้อยและเขาตอบว่าใช่เฟิงเชินแววตาโกรธเคืองแวบผ่านดวงตาของเฟิงเชินอย่ายิงพยองเกินไป อย่าคิดว่าเจ้าจะชนะข้าเพียงเพราะว่าเจ้าชนะรองหัวหน้าทีมของข้าเหมยหงเฉินมองอย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดขึ้นว่าข้าจะพยายามไม่คิดข้าคิดว่าเขามีความคิดแบบเดียวกับเจ้าเขาไม่ได้แตะแขนเสื้อข้าด้วยซ้ำก่อนที่ข้าจะชนะเขา ความมั่นใจในตัวเองของเธอไม่เหมือนใครพลังของเธอไม่หมดไปจากการต่อสู้ครั้งแรกนอกจากนี้เธอยังใช้โอกาสที่จะเติมเต็มพลังวิญญาณของเธอในขณะที่รองหัวหน้าทีมจากสำนักมังกรเพชฌฆาตถูกวางยาพิษโดยพื้นฐานแล้วเธอยังคงอยู่ในสภาพสูงสุดในตอนนี้โดยธรรมชาติแล้วเธอไม่ได้รบกวนเฟิงเชินมากนัก เฟิงเชินพยักหน้าให้เธอและเดินไปที่ตำแหน่งของเขาอย่างไร้ความรู้สึก ทั้งสองต่างเว้นระยะห่างกันอย่างรวดเร็วและไปยังตำแหน่งของตน ทุกคนมองดูกรรมการยกมือขวาขึ้นก่อนจะปัดลงการต่อสู้ครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ผู้ตัดสินปัดมือลงเสียงของเหยี่ยวก็ดังขึ้นต่อจากนั้นสายฟ้าสีม่วงสลัวก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีมันเร็วมากจนการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาไม่สามารถจับได้มันเป็นเฟิงเชินที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเร็วมากวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงสีม่วงสองวงและวงแหวนวิญญาณสีดำหนึ่งวงสองบนร่างกายของเขาตอนนี้เขาได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณออกมาแล้วปีกสีน้ำเงินเข้มคู่หนึ่งซึ่งดูไม่กว้างเกินไปที่จะยื่นออกมาจากแขนของเขาร่างกายของเขาเปล่งแสงสีม่วงสลัวภายในเวลาไม่กี่วินาทีเขาก็อยู่สูงแล้วในอากาศสามสิบเมตรและอยู่ไกลจากเหมยหงเฉินมันมีเป้าหมายที่มั่นคงมากหัวอยู่ห้าวตกตะลึงในขณะที่เขาแสดงความคิดเห็นเฟิงเชินใช้ความเร็วเพื่อควบคุมพิษของเหมยหงเฉินไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะต้องใช้พลังระเบิดอย่างมากในแง่ของพลังโจมตีของเขา ประสบการณ์สดของเหมยหงเฉินค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเธอพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เธอก็ตกใจเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้ตื่นตระหนก วงแหวนวิญญาณทั้งหกของเธอสว่างขึ้น ทักษะพิเศษของวงแหวนคางคกน้ำแข็ง และทักษะการสะท้อนของน้ำแข็งของเธอถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน ที่กลางอากาศ ปีกของเฟิงเชินกระพือปีกทั้งสองข้าง แสงสีม่วงสลัวของเขาเริ่มมืดลง และวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งและสามของเขาก็ส่องประกายพร้อมๆกัน เมื่อวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาสว่างขึ้น ปีกของเขาก็เพิ่มขนาดขึ้นอีกหนึ่งฟุต ด้วยแสงสีม่วงสลัวเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขาสว่างขึ้น แสงจากร่างกายของเขาก็ยิ่งเข้มข้นขึ้น ทุกอย่างในรัศมีสิบเมตรกลายเป็นสีม่วง ต่อจากนั้น วงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของเขาก็สว่างขึ้นเช่นกัน วงแหวนวิญญาณสีดำสนิทขยายออกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นวงแหวนแห่งแสงที่หมุนรอบร่างกายของเขา ร่างกายของเขาเริ่มบิดเบี้ยวและไม่ชัดเจนเล็กน้อย ซูชันทิซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหัวอยู่เฮ้าหลีตาและพูดว่า เขาต้องการยุติการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หัวอยู่เฮ้ายิ้มและถามว่าพี่สามท่านคิดอย่างไรกับการโจมตีของผู้ชายคนนี้ ซูชันทิตอบโดยไม่ลังเลเลย แข็งแกร่งมาก ดูจากรูปลักษณ์แล้ววิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา น่าจะเป็นเหยี่ยวสายฟ้า เหยี่ยวสายฟ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นนักล่าของนกอินทรีมาโดยตลอด มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่รวดเร็วมาก มันมีขนาดใหญ่เป็นสามเท่าของเหยี่ยวตัวอื่นๆ แต่ดุร้ายมาก มันกินอวัยวะภายในของเหยี่ยวตัวอื่น ขนาดนกอินทรีที่ตัวใหญ่กว่ามันถึงสิบเท่าก็ยังกลัว ไม่ใช่แค่มันจะรวดเร็ว มันสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของมันด้วยความเร็วสูงในอากาศ ในบรรดาวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทว่องไว มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด แน่นอนว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของมันนั้นชัดเจน ข้าไม่คิดว่าข้าต้องอธิบายว่าจุดอ่อนของมันคืออะไร ด้วยความเร็วสูงและการโจมตีที่รวดเร็วแบบนี้ใช่ไหม เซียวเซียวและเจียงหนานหนานพูดเกือบพร้อมกันว่าการป้องกันใช่ไหม ซูชันที่หัวเราะและพูดว่า ถ้าข้าเป็นคู่ต่อสู้ของเขา เขาจะชนกับโล่ของข้า และเขาจะพ่ายแพ้ เจียงหนานหนานจ้องไปที่เขาและตะคอกว่า มันจะฆ่าเจ้า เพราะเจ้าชอบโอ้อวด การแสดงออกของซูชันที่เปลี่ยนจากหยิ่งผยองเป็นลึกซึ้ง เขาเต็มไปด้วยความหลงใหลในขณะที่เขามองไปที่เจียงหนานหนานและกล่าวว่า ข้าจะไม่ตายจากการโอ้อวดอย่างไรก็ตาม ข้าจะตายถ้าข้าไม่มีเจ้า ขณะที่เขาพูด เขาจับมือเจียงหนานหนานและลูบไล้มัน ใบหน้าของเจียงหนานหนานเปลี่ยนเป็นสีแดง เธอทำเสียงถมน้ำลายก่อนจะหันกลับไปมองที่เวที อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ดึงมือกลับ แสงสลัวกับพริบหัวยูเฮาเผยให้เห็นใบหน้าที่หม่นหมองบนใบหน้าของเขา เขายังสังเกตว่าเหมยหงเฉินจะต่อต้านการโจมตีอย่างรวดเร็วของเหยี่ยวสายฟ้าได้อย่างไร เช่นเดียวกับเฟิงเชินจุดอ่อนและจุดแข็งของเหมยหงเฉินก็ชัดเจนเช่นกันโดยไม่ต้องสงสัยความแข็งแกร่งของเธออยู่ในพิษของเธอแม้แต่คู่ต่อสู้ที่มีระดับการฝึกฝนที่มากกว่าเธอก็อาจพบว่ามันยากที่จะเอาชนะเธอได้ นี่เป็นกรณีของต้าเย่เหิงในตอนนั้นอย่างไรก็ตามพลังโจมตีและป้องกันของเธอไม่น่าประทับใจแม้ว่าเธอจะมีพิษ ย้อนกลับไปเมื่อเธอมีวงแหวนวิญญาณเพียงห้าวงทักษะวิญญาณแห่งการโจมตีที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวของเธอก็คือทักษะวิญญาณที่ห้าของเธอพลังของมังกรพิษไฟน้ำแข็งและเธอใช้ทักษะการสะท้อนของน้ำแข็งของเธอเป็นทักษะป้องกันของเธอเมื่อเธอเผชิญหน้ากับการโจมตีระยะไกลประเภทเขตแดนมันยากสำหรับเธอที่จะตอบโต้อย่างไรก็ตามความแตกต่างของเหมยหงเฉินที่มีต่อคู่ต่อสู้ของเธอก็คือเธอไม่ได้เป็นแค่วิญญาจารย์เท่านั้นแต่เธอยังเป็นวิศวกรวิญญาณอีกด้วย หัวอยู่เฮ้าและอีกสองสามคนสามารถแยกแยะจุดอ่อนของเธอได้ดังนั้นเธอจึงรู้โดยธรรมชาติว่าจุดอ่อนของเธอคืออะไร และเธอก็อาศัยเครื่องมือวิญญาณเพื่อชดเชยจุดอ่อนของเธอ สำหรับสิ่งที่เธอสามารถทำได้มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขารู้เลยพวกเขาสามารถเรียนรู้ได้จากการสังเกตเท่านั้นเฟิงเชิญใช้เวลาค่อนข้างนานในการเตรียมทักษะวิญญาณที่ห้าของเขาเมื่อแสงรอบๆตัวของเขาบิดเบี้ยวมันก็ค่อยๆหายไป แสงสีม่วงสลัวกลางอากาศค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มเหยี่ยวสีม่วงที่มีปีกยาวสามเมตรก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆนี่คล้ายกับกายแท้วิญญาณยุทธเหมยหงเฉินรู้สึกได้ว่าเธอถูกขังอยู่เธอไม่มีทางแยกแยะได้ว่าการโจมตีของคู่ต่อสู้เป็นแบบเขตแดนหรือรอบทิศทาง ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นนี้เหมยหงเฉินยังคงรักษาการทรงตัวและดูเหมือนว่าเธอสงบมากไม่มีอารมณ์บนใบหน้าของเธอและไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่เมื่อถึงจุดนี้ร่างสีม่วงในอากาศก็ขยับตัวในที่สุดมันก็ก่อตัวเป็นโค้งในอากาศที่พุ่งตรงไปยังเหมยหงเฉิน เขามาเร็วมากและทำให้เสียงระเบิดดังทะลุเมื่อเขาอยู่ครึ่งทางสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเขาเดินทางด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียง เหมยหงเฉินเข้าใจทันทีว่าการโจมตีของเขาจะเป็นรอบทิศทางอย่างไรก็ตามเขาเร็วมากจนเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะปลดปล่อยทักษะการสะท้อนน้ำแข็งของเธอความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวนี้เกินความเข้าใจของเธอเธอไม่เคยต่อสู้กับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนมาก่อนเลยแสงสีม่วงปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอขณะที่มันถูกปลดปล่อยและการระเบิดที่เร็วกว่าเสียงก็ดังขึ้น อย่างไรก็ตามจู่ๆก็มีแสงสีชมพูจางๆออกมาจากหน้าอกของเหมยหงเฉินแสงที่เรืองแสงนี้เปลี่ยนเป็นม่านป้องกันที่ปิดกั้นร่างกายของเธอ ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเธอยังคงพึ่งพาเครื่องมือวิญญาณมันเป็นธรรมชาติของเธอ เสียงระเบิดดังขึ้น ร่างของเหมยหงเฉินถูกกลืนกินด้วยแสงสีม่วงที่น่ากลัว แรงกระแทกมหาศาลทำให้พื้นโลหะพังลง แม้แต่พื้นผิวน้ำแข็งที่เกิดจากแสงสะท้อนน้ำแข็งของเหมยหงเฉินก็เริ่มแตก การโจมตีนั้นทรงพลังจริงๆ ผู้ชมทั้งหมดกั้นหายใจ การโจมตีครั้งนี้น่ากลัวเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าวิญญาจารย์นั้นแข็งแกร่ง แต่ก็หายากมากสำหรับพวกเขาที่จะได้เห็นความสามารถเหนือธรรมชาติของวิญญาจารย์เป็นการส่วนตัว แรงกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เกิดลูกบอลของพายุไซโคลนที่ทำให้เกิดขึ้นในแนวป้องกันและแสงรอบเวที ทุกคนต่างได้รับความสนใจจากแสงสีม่วง เพื่อให้ราชาวิญญาณสามารถโจมตีได้ เขาก็ใกล้เคียงกับมาตรฐานของจักรพรรดิวิญญาณ อันที่จริงวิญญาจารย์ทุกคนคงไม่มีเวลาให้เฟิงเชิญเตรียมตัวมากนัก เขาใช้เวลามากเกินไปในการสะสมพลังของเขา เกี่ยวกับเรื่องนี้สำนักมังกรเพชฌฆาตจะต้องตัดสินว่าเหมยหงเฉินจะไม่ใช้ความคิดริเริ่มในการลดช่องว่างดังนั้น เฟิงเชิญจึงได้รับคำสั่งให้ใช้การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาทันที เหตุการณ์พิสูจน์ว่าพวกเขาพูดถูก อย่างน้อยเฟิงเชิญก็สามารถปลดปล่อยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเขาชนะจริงหรือ สีม่วงค่อยๆจางหายไป และร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน เหมยหงเฉินยังคงอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นของเธอ เธอไม่ได้กระดิกไปไหนเลย ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยแสงสีชมพู เฟิงเชิญอยู่ห่างจากเธอสิบเมตร เขาข้างหนึ่งของเขาอยู่บนพื้น แขนของเขาที่เปลี่ยนเป็นปีกก็ห้อยลงมา ราวกับว่ากระดูกของเขาหายไป และเขาก็หอบอย่างหนัก เหมยหงเฉินไม่ได้ปลดปล่อยเกราะคงกระพัน แต่ดูเหมือนว่าเกราะป้องกันที่เธอเคยใช้คือระดับเจ็ดเป็นอย่างน้อย ถ้าเป็นระดับหกเธอคงอยู่ในตำแหน่งของเธอไม่ได้ หลังจากประสบกับการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้ ขณะนั้นเฟิงเชิญก็ทรุดตัวลงกับพื้นและหมดสติไป หลังจากโจมตีอย่างแรงที่สุดแขนของเขาหัก และเขาก็ได้รับพิษจากพิษของคางคกน้ำแข็งพิษ อย่างไรก็ตามเหมยหงเฉินก็ดูอยู่ในสภาพที่ไม่ดีเช่นกัน เธอไม่คิดว่าความสามารถของเธอจะถูกเปิดเผยต่อคู่ต่อสู้ทั้งหมดของเธอ การโจมตีของเฟิงเชิญนั้นรุนแรงเกินไป ทำให้พลังวิญญาณของเธอหมดลงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เธอทำได้เพียงเจาะเข้าไปในฟันเฟืองของเครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดเพื่อทำร้ายคู่ต่อสู้ของเธออย่างสาหัส นี่เป็นเป้าหมายอย่างยิ่ง ถ้าเหมยหงเฉินมีวงแหวนวิญญาณเพียงห้าวง และไม่มีเครื่องมือป้องกันวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เธอคงจะพ่ายแพ้ เรายอมรับความพ่ายแพ้ เขาจะไม่แข่งขันในภายหลังเช่นกัน โปรดแก้พิษให้เขาด้วย หัวหน้าทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาตตัดสินใจทันที เสียงชัยโยก็ระเบิดออกมาในขณะนี้ เหมยหงเฉินไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา เธอยังเป็นตัวแทนของจักรวรรดิตะวันจันทราด้วย ที่นี่เธอไม่มีแฟนคลับ และเธอชนะการต่อสู้สองครั้งติดต่อกัน พวกเขาเชียร์ชัยชนะของเธอ ในรอบต่อไป สำนักมังกรเพชฌฆาตไม่มีใครสามารถยับยั้งเหมยหงเฉินได้ คนสี่คนพ่ายแพ้กับยาพิษของเธออย่างไรก็ตาม พลังวิญญาณของเธอก็หมดลงมากเช่นกัน เพราะนี่คือการต่อสู้ระหว่างสองทีม แม้ว่าการฝึกฝนของเธอจะมากกว่าระดับ หกสิบห้า แต่พลังวิญญาณของเธอก็ยังถูกจำกัด ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคู่ต่อสู้คนแรกของเธอ คือราชาวิญญาณ เธอคงไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้มากกว่าสี่รอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอได้รับบาดเจ็บ เหมยหงเฉิน ยอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อหัวหน้าทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาตก้าวขึ้นมาในการแข่งขัน ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถเอาชนะทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาตทั้งหมดได้ อย่างไรก็ตามโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของพวกเขา สมาชิกที่แข่งขันกันคนที่สองของพวกเขาคือราชาวิญญาณ และวิศวกรวิญญาณระดับห้า เมื่อเขาต่อสู้กับหัวหน้าทีมของสำนักมังกรเพชฌฆาต ในที่สุดเขาก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ ดังนั้น โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจึงกลายเป็นฝ่ายแรกที่ชนะการแข่งขันในรอบแรก พวกเขาไม่ได้แข่งขันกันในรอบทีม และสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยคะแนน หก แต้ม เนื่องจากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรากำจัดคู่ต่อสู้ทั้งหมดในรอบคัดออกแบบตัวต่อตัว พวกเขาจึงได้รับคะแนนที่จำเป็นสำหรับรอบทีม ตามกฎของทัวร์นาเมนต์ ดังนั้น พวกเขาจึงได้รับ สิบเอ็ด คะแนน สมาชิกในทีมสำนักถังมีความรู้สึกที่หลากหลาย หลังจากการดูการต่อสู้รอบแรกนี้เสร็จ ซูชันชิมองไปที่หัวอยู่เฮาที่สงบและถามว่า อยู่เฮา เจ้าคิดว่าใครที่จะเหมาะสมที่สุดที่จะจัดการกับเหมยหงเฉิน หากเราเผชิญหน้ากับโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา หัวอยู่เฮากระตุกและตอบว่าแน่นอนว่าต้องเป็นข้า ซูชันชิคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าต้องเป็นเจ้าเท่านั้นเหรอ อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้เก่งเกี่ยวกับพิษของเธอเท่านั้น ในความคิดของข้า การพัฒนาของเธอในด้านเครื่องมือวิญญาณ อาจมากเกินการฝึกฝนทางด้านวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอด้วยซ้ำ หัวยูเฮากล่าวว่าแน่นอน เพราะนี่เป็นเพียงรอบแรกเท่านั้น เธอเฝ้าคอยมาตลอด แม้แต่ในตอนท้าย เธอไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่หก หรือเครื่องมือวิญญาณที่น่ากลัวใดๆ ข้าคาดว่าเครื่องมือวิญญาณหลักของเธอมีอยู่แล้วในระดับเจ็ด และเธอกำลังใช้วิธีการผลิตพิเศษเพื่อลดความต้องการในการใช้งาน อย่าลืมว่าเธอเป็นหลานของจิงหงเฉิน ซูชานชีกล่าวว่าถ้าเราพบพวกเขา เจ้าคิดว่าโอกาสของเราจะเป็นอย่างไร หัวอยู่ห้าวยิ้มและตอบว่ามีโอกาสร้อยละแปดสิบที่จะชนะ ซูชานชีตกตะลึงในขณะที่เขาถาม มั่นใจมากเหรอ หัวอยู่ห้าวกระตุกและพูดว่าแน่นอน เรามีท่าน ท่านสามารถเอาชนะครึ่งทีมได้ด้วยตัวเอง ซูชานชีขมวดคิ้วและพูดว่าไม่ไม่ ข้าจะจัดการครึ่งทีมได้อย่างไร เจียงหนานหนานมองดูเขาอย่างสงสัยและพูดว่า เจ้าเรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนตั้งแต่เมื่อไร ชูชันชีกระพริบตาและพูดว่าข้าหมายความว่าข้าสามารถจัดการทีมทั้งหมดได้ ไรยังอายเจียงหนานๆตะคอกใส่เขา มีแต่อยู่บนฟ้าใครเป่าเซียวเซียวเงยหน้าขึ้นบนท้องฟ้า เออไคโถกำลังหัวเราะเยาะไปข้างหนึ่งทันใดนั้นก็มีเสียงที่เย็นชาดังขึ้นมาแต่ไกลทุกคนหันไปหาเสียงนี้ ถ้ามีโอกาสข้าก็อยากจะลอง มันคือผู้ข้างดาบใบหน้าของจีเจียเฉินนั้นจริงจังมากและสายตาของเขาก็ร้อนรุ่มดูเหมือนว่าเขากำลังจะชักดาบพิพากษาเพื่อท้าทายเหมืองของเฉินในการต่อสู้ทันทีและที่นั่น การแข่งขันดำเนินต่อไปมีทีมที่แข่งขันมากเกินไปแม้จะเป็นเพียงรอบคัดเลือกรอบแรกแต่ก็มีพวกเขามากกว่าแปดสิบคนหากไม่ปฏิบัติตามกำหนดการสามวันที่วางแผนไว้อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้รอบคัดเลือกรอบแรกเสร็จสมบูรณ์ มีการแสดงที่น่าตื่นเต้นมากมายในรอบคัดเลือกรอบแรกเนื่องจากเป็นรอบคัดออกทุกทีมจึงทุ่มเทอย่างเต็มที่ฉากที่น่ากลัวบางฉากก็เกิดขึ้นทีมต่อทีมขึ้นไปแข่งขันกัน ในบรรดาทีมที่คุ้นเคยที่หัวยุงเฮารู้จักเว่ยนาและมู่เชียปรากฏตัวขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสำนักที่เรียกว่าสำนักปีศาจหิมะเว่ยนาไม่ได้แข่งขันแต่มู่เชียแสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษของเธอเธอยอมแพ้หลังจากเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนติดต่อกันนี่คือการป้องกันตัวเองและทำให้เธอพร้อมสำหรับรอบทีมเว่ยนาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเธอเป็นเพียงผู้ชมการต่อสู้ในตอนเช้าหยุดตอนเที่ยงเก้าทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งหมายความว่าเก้าทีมตกรอบไปแล้วการต่อสู้ในช่วงบ่ายดำเนินต่อไปจนถึงเย็นมีการต่อสู้ทั้งหมดยี่สิบหกรอบตลอดทั้งวันมีทีมที่แตกต่างกันมากในแง่ของระดับทักษะอย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถเอาชนะทั้งทีมได้ด้วยตัวเองอย่างไรก็ตามมันยากที่จะเอาชนะเจ็ดคนติดต่อกันแม้แต่ทีมที่อ่อนแอกว่าก็มีปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนเป็นอย่างน้อยวิญญาจารย์ที่แตกต่างกันมีลักษณะที่แตกต่างกันระดับความยากในการชนะการต่อสู้เจ็ดครั้งติดต่อกันนั้นสูงมาก ทีมสำนักถังมีกำหนดจะแข่งขันในวันที่สองหลังจากดูการต่อสู้วันแรกทุกทีมก็ได้ข้อสรุปง่ายๆพวกเขาเลือกคู่ต่อสู้ที่พวกเขาต้องระวังและวิเคราะห์พวกเขา บรรยากาศในโรงแรมหมิงเย่เริ่มตึงเครียดมากขึ้นหลังจากการต่อสู้วันแรกเนื่องจากผู้ที่ไม่ได้เข้าแข่งขันมองดูทีมที่ถูกคัดออกจากโรงแรมสมาชิกของทีมเหล่านี้บางคนถึงกับเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ ระหว่างการแข่งขันในขณะที่การแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงสามารถทำให้คนมีชื่อเสียงได้แต่ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดลง หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วหวังตงเอ๋อก็ผลักหัวอยู่เห้ากลับไปที่ห้องของเขา แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แข่งขันในวันนี้แต่ก็ยังยากสำหรับหัวอยู่เห้า เป่ยเป่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นหัวอยู่เฮาจึงต้องรับผิดชอบในการเป็นผู้นำทีม เขาต้องปลดปล่อยการตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อสังเกตคู่ต่อสู้ของเขาและต้องสรุปผลจากการต่อสู้ที่คุ้มค่าตลอดทั้งวันหลังจากกลับมาจิตใจของเขาก็เหนื่อยล้า ตงเอ๋อมาดื่มกันเถอะหัวอยู่ห้าวกล่าวทันทีเอาไรนะหวังตงเอ๋อตกตะลึงขณะถามเจ้าไม่เหนื่อยหรือ หัวอยู่ห้าวกระตุกข้าควรจะผ่อนคลายเพราะข้าเหนื่อยนี่คือสิ่งที่เจ้าสอนข้าหวังตงเอ๋อไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอของเขาเอาละอย่างไรก็ตามเจ้าต้องพักผ่อนเมื่อเราดื่มเสร็จเรายังต้องแข่งขันในวันพรุ่งนี้หวังอยู่เฮาพยักหน้าและตอบว่าตกลงหวังตงเอ๋อผลักเขาเข้าไปในลิฟต์วิญญาณและนำเขาไปจนถึงชั้นแรกท้องฟ้าในตอนนี้มืดสนิทแล้วโรงแรมเงียบสงบมากหวังตงเอ๋อผลักรถเข็นของเขาลงไปที่ล็อบบี้ซึ่งมีคนน้อยมากนอกจากนี้แสงไฟในล็อบบี้ยังหรี่ลงในเวลากลางคืนทุกจุดดูเหมือนจะมีความเป็นส่วนตัวทั้งสองนั่งอยู่ในมุมหนึ่งพวกเขาไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เลยสั่งน้ำอัดลมสองแก้วขณะที่เธอนั่งบนโซฟาและจิบเครื่องดื่มหวานๆของเธอหวังตงเอ๋อก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเธอถามหัวยูเฮาว่ายูเฮาเจ้าต้องการให้ข้าอุ้มเจ้าไปนั่งบนโซฟาหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ